อ่า เออได้อยู่ มาสองแล้วโอ้
2 1ไป
A thousand lives will I give for the Freljord.
ไอ้ซ่าสเปลชิลมาซะด้วย เอาซิลเวอร์ได้
โอ้ยแต่พี่เวก้าเวก้า เวลสอง โอ้ยไม่ตายโอ้โหมันกดชิวไอ้ มันกดไอเนี่ยกัน skill อ่ะ
Something ancient stirs.
แล้ว
Soil.
เวก้าเปล่าเวก้าเปล่าเวก้าเปล่า
โดน
เวก้าเปล่า เวก้าได้ <laughs>
เวก้ามาเลยระวังกินเพชรกินเพชรน่าจะอยู่แถวแถว ทำอะไรอ่ะ
เอาป่ะ มันเอามังกรอ่ะ
มังกร
I have
เอาหน่อยว่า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 
เออไป ไปไป
เอาหน่อยว่า เอาหน่อยว่าล่ะ เข็มอุ้ยเชี่ยซิลเวอร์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  ได้ไหมได้ไหม
ไม่ได้อ่ะ
เอ๊ะ
ติดตันเวก้าด้วยเอ๊ะเอ๊ะ ไปได้ก่อน เวก้าได้ ไอ้เหี้ยตั้งนานก็ไม่มาไอ้เคนที่หาย
พยายามเต็มที่แล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ตีเวก้าเลยตีมังกร ไอ้นกนกสามตัว
คือแบบเขี่ย
ตึง
มังกร
A thousand lives will I give for the Freljord.
แล้วนกกับเวก้า damage อย่างแรง เข้าได้
โอ้โห เออได้อยู่โอ้
Ancient
นกได้อีกแล้ว
Nice.
ทำดิทำดิ
Winter wind, guide me.
อยากเอา เหมือนกันนะ แต่ damage เราจะพอกันเหรอวะ
ไม่พอ เฮ้ยเทียบมาพี่ หนีก่อนพี่ศิลป์
หนีอะไรตายจังหวะนี้
ไปแล้ว อุ้ยโถโถ เทียบช่วยด้วย
ไก่เยอะ
Beyond one.
ไก่เยอะ
เทียบตามมัน
โอ้ ชัดโอ้เอาเดี๋ยว
เออโอ้ยตีอะไรอ่ะ
สับปีเตียนเฉยเรียบร้อยตาย
Clear as day.
เก็บกูไก่กาปลาเขาเยอะแยะ
เทียบมึงตีคีบอ่ะ
A great
ใช่ อู้กูแตกจังหวะนี้ฆ่ามันฆ่ามัน
ไม่ทันว่ะ
ฆ่ามันพ่นฮัตชิวฮัตชิวชิวหนึ่งที
อุ๊ย
ชิวหนึ่งที
เอ้ยแม่
We are all connected.
ถ้ามันไม่กลับเอาตายนะ
เออเนี่ยเข้าได้
Let's soar.
ไป
มันกลับ
โอ้ยเหี้ยกู
อุ้ยโดนตายนะหา
ไม่ตาย
ตาย
โอ้โหแม่งมันทันไปหลายๆรอบว่ะ
รอบเดียว สอดไปก่อนยังไม่เอา
อือฮึ
ตัวคู่กันน่าจะแพ้
ใช่ใช่ โกงโกงโกง
I have felt this corruption before.
หาโดนอันติ โอ้โหเกือบ
ไม่ตาย อันติมัน ไม่ฆ่าหนู
เออป่าลงมาตรงนี้ตรงนี้เนี่ย
เมื่อกี้มันอยู่บน
ไม่เดินมาแล้วเห็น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 แล้ว
มันเดี๋ยว
Meaning in every
มายัง หนูหนี
มาแล้ว
snowflake.
ทันปะวะ
มาแล้ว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 
อยากเอาป้อมก่อนเนี่ย ช่วยด้วยพี่ศิลป์
พี่ว่าน
ทีเอฟ
กูก็ตีกับ TF อยู่ไม่ใช่เหรอวะ
แล้วใครมันไอ้นี่มาข้างหลังหนูวะ
คือก็ตีกับ TF อยู่นะ
Take time to reflect.
อ้าวอ้าวตุยไหมน่ะ มาแล้ว
มาแล้ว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 
ไปยัง
I dream of
มังกรต่อ
อันนั้นเหลือยูเดีย ยูเดียมาแล้ว
ทีเอฟข้างหลัง ไหนอะไปไหนแล้วอะ
แปดหลบไปแล้ว
อุ้ยเหี้ยถูกทางถูกทาง
Meaning in every snowflake.
โอ้แบบถึง อุ้ยตาย
ไม่เหรอวะ วันเกิด30
Will
อ่ะควรตีทำไมอ่ะเทีย
เยอะเหรอ
Forever one.
มาว่ะมันรู้ละ
โดนอะไรตายวะ TF ทำอะไรอ่ะ เมื่อกี้โดนอะไร TF วะยอมแล้ว
แล้วโอ้เด้อ ฟังดูตึง